สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวป่าครับ มาเก็บผักติ้วไฟไหม้ครับทุกคน มันก็จะเป็นตอแบบนี้ครับ ตอผักติ้ว ก็จะเหลือแค่ตอนะครับ เพราะว่าต้นเขาเอาไปใช้ประโยชน์แล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาเก็บไปใส่ต้มปลาครับพี่น้อง เอาไปใส่ต้มยำปลาครับ ยอดอวบๆนะครับ นี่น่าจะเป็นตอผักติ้วนะครับ เขาตัดไปเฮ็ดฟืนครับพี่น้อง เสียดายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ตายดอกครับ เดี๋ยวผมก็แตกขึ้นมาใหม่ นี่ครับ นี่ได้ยอดมางามๆครับ เดี๋ยวไปใส่ผัก เอ้ย ใส่ต้มปลา เดี๋ยวหาเบิ่งว่าจะมีอีกบ่นะครับ แถวนี้บ่ค่อยมีต้นผักติ้วเนาะ มีต้นเดียวข้างในมันครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหาอีกครับว่า อย่างงามๆครับ ย่างมาสักพักก็มาเจอยาสมุนไพรครับ อันนี้เป็นต้นโดไม่รู้ล้มครับทุกคน นี่ครับ แล้วจะขุดเอาไปเป็นยานะครับ มันก็เริ่มแตกหน่อแล้ว แต่ว่า มันก็สิมีดอกเพิ่นครับ ดอกเพิ่นแต่เวลาเหี่ยวจะบ่ล้มครับ เขาเรียกโดไม่รู้ล้มครับ เป็นยาสมุนไพรชูกำลังครับ เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งครับว่าฮากมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ครับ ขุดเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้ รากมันจะเป็นแบบนี้ครับ โดไม่รู้ล้ม บำรุงกำลังครับทุกคน เวลาปลูกก็จะไปปลูกแบบนี้ได้เลยครับ เกิดง่ายครับ เอาไปใส่ตำรับยานะครับ รากงามๆ บ่ค่อยมีครับช่วงนี้ บ่มีเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักติ้วต่อครับ แต่ยาเขาก็จะไปทำยาต้มครับ ก็จะหักตัวนี้ออก เดี๋ยวดอกมันก็จะเกิดใหม่ครับนี่ ไฟไหม้แล้วก็สิพอมีเหลืออยู่ครับ มันก็จะเกิดใหม่ พาไปเก็บหาเบิ่งยาสมุนไพรต่อครับ เก็บยา เก็บต้นไม้นะครับ ย่างมาพ้ออีกแล้วครับ ตอหนึ่ง เพิ่นก็สิตัดเป็นแปนจั่งซี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าคาครับ มีประโยชน์เหมือนกัน รากก็เป็นยาครับ แต่ว่าใบก็ทำหลังคาได้เนาะ ทำไอ้ที่มุงหลังคาครับ นี่ครับ ผักติ้วป่า อันนี้ก็ต้นเล็บแมวครับ ต้นเล็บแมว อันนี้ก็เป็นยาเหมือนกัน ยาสมุนไพร ยาต้มนะครับ รากเป็นยาครับ บ่ได้มาขุดไปไว้ให้พ่อ เดี๋ยวจะขุดไปไว้ให้พ่ออยู่ครับ พ่อเพิ่นเป็นหมอยานะครับ อันนี้ก็ผักติ้ว พุ้นครับ ต้นหนามแมว ช่วงขุดได้น่าจะมาขุดนะครับ เพราะปกติมันจะเป็นหนามพุ่มใหญ่ครับ เขาตัด เจ้าของนาเพิ่นตัด มันก็สิเหลือน้อยครับ เพราะว่าเพิ่นจะเอาออกอยู่แล้วนะครับ เฮาก็มาหาเก็บเบิ่งนะครับ เสียดายครับ นะครับ รากหนามเล็บแมวก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยานะครับ เปลือกก็จะเป็นสีแดงๆ ครับ สีแดงๆ สวย กลิ่นหอมครับ นี่ราก ก็จะเอาไปสูตรในยาบำรุงกำลัง แล้วก็หลายๆ สูตรของยานะครับ ไม่ได้เก็บไม่พอครับ อุตส่าห์มันแปนครับ นะครับ เดี๋ยวไปเฮาไปเก็บผักต่อครับ นี่ครับ ในป่าก็จะมีอันที่กินได้อยู่ครับ ยอดหนึ่งครับ ผักติ้ว แต่นี่เป็นผักติ้วยอดแดงครับทุกคน ก็บ่นิยมกินนะครับ เพราะว่าเพิ่นออกรสฝาด จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ มันจะเป็นยอดเขียวจะเปรี้ยวดีครับ หากันต่อครับ นี่ยอดหนึ่งครับ ผักติ้ว เอาไปใส่ต้มปลาครับ นี่ครับ ในป่าก็มีครับ เกิดจากตอเขา โอ้ นี่ครับต้นหนึ่ง เอาพ้อต้นใหญ่เพิ่นครับนี่ ได้มาละ ช่วงนี้ก็ฤดูแล้งนะครับ เขาก็ตัดต้นไม้หลายนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ครับ